และฮาวอร์ดสองพันสิบแปด ผู้เข้าชิงรางวัลมหาชนแห่งปีได้แก่
ผู้เข้าชิงรางวัลฮามหาชนแห่งปี รวมภรรยา
ดนตรีมา
ใส่ทองขับแว่นปากแดงดึงสักไว้เฉียบขาด
จัดท่าครับ
ตามเขาตามเขาทำตามเขา โอ้โห กัดนิ้ว
เอสเธอร์สุปรีลีลา
แม่ หนู
อะไร
หนูจะไม่เรียนม หก แล้ว
ทำไมล่ะลูก
หนูจะไปมีผัว
เฮ้ย
มีผัวให้ได้เยอะเหมือนแม่
โอ้
สู้ๆนะลูก
โอ้โห
ลูกต้องทำได้
ปู่จ๋าลองใหม่
เต็มที่แล้วพี่
โอ้ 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 ที่คีบเขามี
ผมไม่อยากคีบอะพี่
ทำไมอ่ะ
เอ้าไม่มีมุกมันไม่อยากคีบ
เฮ้ย ก้องห้วยไร่
เป็นคุ้ย
เป็นใครฮะ
เป็นคุ้ย
ฮะ
เจ้านี่เป็นคุ้ย
มึงได้ยังไงกูเนี่ย
ผมขอร้องละ ผมขอเอาคุ้ยกลับบ้านเถอะ
เออเอากลับเลย
ไม่ได้ควายตัวนี้มันต้องเป็นของฉัน
ไม่ได้เอามา เป็นอะไร
และ ผู้เข้าชิงและได้รับรางวัลฮาอวอร์ดรางวัลมหาชนแห่งปีนะครับผม นั่นก็คือ รวมภรรยาครับผมเชิญครับ
ชูเลยชูเลย
ขอบคุณค่ะ เนี่ยเป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ กำลังดีเลยค่ะ
ใจว่ารางวัลปีที่แล้วไปเช็คดูรางวัลคอไก่หายไปไหน